วันนี้แพรมารีวิวลิป Maybelline Ultimate Lipstick เป็นลิป drugstore ที่แบบเกาหลีมาก เขาจะเป็นลิปเนื้อ matte ที่ผสม blurring gel เหมาะกับคนที่ชอบ blend ขอบปากแบบฟุ้งๆ ให้มันดูอวบอิ่มเหมือนสาวเกาหลีเนี่ย มันจะดูเบลอๆ เนียนๆ ดูอวบอิ่ม จริงๆ แพรทาเลยขอบปากมาเยอะเลยนะเนี่ย จะทำให้การเบลอขอบปากเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ แล้วก็สีลิปสติกเขาเนี่ยชัดมากติดทนด้วยปาดทีเดียวเนี่ยให้สีสดที่ชัดเจน เนื้อเขาเนี่ยจะมีความลื่นๆนิดนึงนะคะ เพราะเขาผสม blurring gel มาให้เรา เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นสีแบบไหนบ้าง สีแรกนะคะก็คือสีที่แพรทาอยู่ตอนนี้เลย More Blush นะคะ จะเป็นสีชมพูสุภาพ แบบว่าน่ารักเรียบร้อยมาก แพรชอบเพราะว่าเป็นสีที่มันทาง่ายนะคะ สดใสแล้วก็ไม่ได้เป็นชมพูที่มันเด็กเกินไปอ่ะ มันจะติดความตุ่นๆหน่อยๆมาให้ด้วยนะ ทาไปทำงานก็จะดูแบบว่าเป็นสาวผู้ดีเรียบร้อยเลยนะคะ ส่วน More Almond สีที่2เนี่ยจะเป็นสีชมพูตุ่นเลยทุกคน เป็นสีที่สวยละมุนทาแล้วดูหวานผู้ดี จะเป็นสีที่ไม่ได้สดใสเท่า More Blush ดูโตขึ้นอีกนิดนึงนะ ดูแบบแพงๆ แล้วก็ More Peach นะคะ จะเป็นสีนูดส้มพีชที่สวยละมุนมากค่ะ ออกแนวสดใสมากกว่านูดป่วยอะตอนแรกแพรคิดว่าจะไม่รอดนะ ถ้าทาสีนี้อะสรุปว่ามันดีมากทุกคนเอามาทาแล้วดูหน้าสดใส แล้วเป็นสีที่เอาไป mix กับสีอื่นเนี่ยยิ่งสวยเลยนะ ต่อไปคือ More Rust เป็นสีแดงตุ่นนะทุกคนแต่ไม่ใช่แดงเพียวๆ จะเป็นสีแดงอมน้ำตาลเบาๆ คือเบามากๆเลย ถ้าเทียบกับสีอื่นเนี่ยจะเห็น แต่ถ้าไม่เทียบนี่คือดูไม่รู้เลยนะคะ มันไม่ได้แดงจัดจนเกินไป เราสามารถทาเดี่ยวๆได้เลยนะ ไม่ได้ทำให้ดูหน้าแก่แน่นอน ต่อมาเป็น More Scarlet นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงสดที่ไม่มีติ่งสีชมพูสีน้ำตาลอะไรทั้งนั้นนะคะ มันเป็นแดงเพียวๆ แดงเรียวๆเลย สีสวยแล้วก็ขับผิวมากยิ้มทีนี่คือฟันขาวเลยทุกคน ส่วนสีสุดท้ายจะเป็น More Ruby นะคะ อันเนี้ยไม่คิดเลยว่าจะสวย เป็นสีแดงที่มีติ่งชมพูนิดนึงนะ ซึ่งเป็นสีที่ไม่ค่อยเห็นคนทากันอะแต่ว่ามันเป็นสีแดงที่พอทาแล้วเบลอขอบปากมันฟุ้งๆ นี่คือมันดูสวยมากเลยนะ สรุปนะว่ามันเป็น lip matte ที่แบบสีเกาหลีมาก เกาหลีจริงๆ แล้วก็ทาเดี่ยวๆเนี่ยก็สวยทุกสีเลย ตัวเนี้ยใครที่ทาลิปไม่ค่อยเก่งแบบแพรเนี่ยคือทาแล้วมีปัญหาเรื่องการเก็บขอบปากให้มันดูกริบดูเนียนเนี่ยคือใช้ตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆ เพราะว่ามันเกลี่ยง่าย มันสามารถทำให้ขอบปากดูเบลอๆฟุ้งๆ ซึ่งเราใช้นิ้วอะ blend ได้เลยนะ ไม่ต้องมาใช้ความละเมียดละไมทาหรือว่าใช้เวลาทานานเลยนะคะ เนื้อลิปดี สีลิปดี สีสวย ราคาก็ไม่แรงเลยนะ แท่งละ 199 บาทนะคะ ซึ่งแพรว่ามันก็ถูกกว่าแบบลิปเกาหลีหลายๆตัวอีกนะ ใครที่ชอบสีไหนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ